โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่วงคู่มือมหาลัยมาหาใครนะครับ ก็จะเป็น คู่มือสำหรับการเรียนมหาลัยที่กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ตั้งแต่ปี 1 ถึงปี 4 ของผมเองนะ มันก็จะมีทั้งผิดและถูกและก็เป็นเรื่องจริงและเรื่องแต่งด้วยนะครับ ก็อย่าไปสนใจนะครับ เกริ่นคร่าวๆก็คือ คู่มือมหาลัยเนี่ยมันจะเหมือนเป็นว่า เราจะใช้ชีวิตยังไงแล้วก็เอาตัวรอดยังไงนะครับ อาจจะใช้ได้จริงบางสถานการณ์แล้วก็ไม่ได้จริงในบางสถานการณ์นะครับ อย่าไปสนใจเลยนะครับ เรามาเข้า EP ที่ 1 กันเลยดีกว่า EP นี้เราจะพูดเกี่ยวกับมหาลัยนะครับ ก็ส่วนแรกนะครับ การสอบเข้านะครับ มหาลัยของผมเนี่ย คิดว่าบางสาขาเนี่ยเข้ายากและบางสาขาก็เข้าง่าย ของผมเข้าด้วยการใช้โควต้านะครับ ก็คือเรายื่นเกรด ให้เขา เขาก็รับได้เลยนะครับ ไม่ยากเท่าที่ควร แต่ว่า สำหรับบางสาขาอาจจะต้องยื่น portfolio แต่ถามว่า ผมมี portfolio ไหม มันก็มีแหละ ผมเคยไปยื่นที่มหาลัยเอกชน แต่ก็ ยื่นได้นะ แต่ว่า มันได้ทุนแค่ 50% นะ ถ้าเกิดว่า 100% เนี่ยไม่ไหว เพราะว่าพอร์ตผมเนี่ยสู้เขาไม่ไหว แล้วก็ ความรู้สึกแรกที่เข้าไปในมหาลัยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือมันรู้สึกเคว้งคว้างมาก เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนก่อน สถานที่เนี่ย มันค่อนข้างที่จะซับซ้อน ถ้าเรา ไปไม่บ่อยนี่เราก็อาจจะหลงได้นะครับ แต่มหาลัยผมมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เดินแป๊บๆก็น่าจะหมดแล้ว คิดว่าคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็หลังจากที่เราเข้ามาได้1อาทิตย์กว่าๆครับ เราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเราต้องทำอะไรยังไง แล้วก็มีหลงๆห้องผิดบ้าง เข้าตึกผิดบ้าง แล้วก็อาจจะต้องถามเพื่อนๆ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ คนไม่รู้จัก เพราะว่าเข้ามาปี1คงไม่รู้จักใครหรอกเนาะ แล้วก็ค่อยๆหาไปทีละ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> make friend ไม่ก็ทำตัว friendly ไว้เผื่อจะได้เพื่อนเพิ่มนะ เสร็จแล้วเราก็พยายาม ทำตัวให้เป็นตัวเองไม่ตื่นเต้นอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ๊ย ไม่รู้จะอธิบายยังไง คร่าวๆมันก็น่าจะประมาณนี้นะ ถัดไปเราไปที่หัวข้อถัดไปก็คือการสำรวจสถานที่นะครับ อย่างแรกเลยที่เราเข้ามหาลัยมาเนี่ย เราจะต้องสำรวจสถานที่ คือสำรวจดูว่ามันมีที่ไหนบ้าง แล้วก็ ที่ที่เราจะไปบ่อยๆ อย่างเช่นพวกโรงอาหาร ห้องสมุด หรือว่าจะเป็นสหกรณ์อะไรเงี้ย ว่าเราต้องซื้อของที่ไหน ก็เดินไปทั่วมหาลัยเลยครับ ก็จากมหาลัยผมหน้ามอไปหลังมอก็ประมาณ 5-6 นาทีนะ ไม่น่านานเท่าไหร่ หลักๆแล้วเราควรสำรวจที่ตึกที่เราเรียน แล้วก็จำเลขตึกให้ได้ครับ น่าจะไม่มีอะไรยากเกินความสามารถคิดว่านะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคู่มือมหาลัยมาหาใครตอนที่2กับตอนเกี่ยวกับโรงอาหารและของกินครับ สำหรับ EP ที่1ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะชอบกันนะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ด้วย ไปละเจอกัน EP 2